วัสดีครับวันนี้หนูจะมานี่ไทยเลดี้นี่ลาบูบูนะ
เหรอคะ
หนูขอแกะไทยเลดี้ก่อน โอ้ จะได้ตัว ไหน หนูว่าได้ตัวคุณหมอนะ นี่
ได้คุณหมอเหรอคะ
ใช่แต่หนูต้องก่อน
ไหนอ๋อนี่เหรอเขาเรียกคุณหมอเหรอคะลูก
ครับผมคุณหมอตัวเตี้ย
เหรอคะ ใส่ได้ไหมลูกกด
ไม่เอา อันนี้วาง
เอาวางไว้ก่อน
ตัวนี้วางไว้ด้วย
ตัวนี้วางไว้แล้วนะคะ อีกตัวหนึ่งอะไรเอ่ยจะแกะหมดเลยเหรอคะ แกะทุกกล่องเลยเหรอ อะไรคะ
ตัวปีศาจดึก
อะไรครับ ตัวอะไรเขาเรียกตัวอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้เดี๋ยวค้นในเน็ตนะคะเพื่อนๆ โอเค2ตัวแล้ว ทำไมเยอะจังเลยอ่ะ
เขาสั่งมาจากลาซาด้า อยากได้ไปหาสั่งมาใช่ไหมแม่ครับ
ครับ ฮบ อันนี้อะไรอีกเนี่ย
ไม่ใช่ซีเคร็ต
โอเค3กล่องแล้วนะคะ เป็นกล่องจุ่มแล้วลูกจุ่มเอา
ครับ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่ครับ
กว่าจะแกะหมดเนี่ย
วิกระต่ายอุ้ยอันนี้หนูอยากวิ secret
จริงเหรอ
จมูกได้ secret
เหรอคะ แล้วเราเอาไปจุ่มให้เพื่อนๆดีไหมว่าเพื่อนๆจะได้กล่องไหน
ไม่ได้
มีทั้งหมด24 ตัว
หนูไม่กล้าแจกเพราะอันนี้หนูเก็บไว้
สะสมเหรอคะเอาไปไว้บนห้องนอนใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมเอาไปไว้เป็นตู้โมเดล
โอ้โห ฮึบอะไรเนี่ย
วิ อุ้ยน้องก็ตาย
นะครับ